สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่ที่โฮมโปรสุขสวัสดิ์วันนี้นะคะจะพามาดูร้านอาหารในโฮมโปรสุขสวัสดิ์กันค่ะ โฮมโปรสุขสวัสดิ์นะคะ หรือที่หลาย ๆ คนเรียกกันว่าโฮมโปรพระประแดงอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีพระประแดงค่ะ โฮมโปรนอกจากจะมีของใช้ของตกแต่งบ้านเยอะแยะแล้วนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารที่น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าที่โฮมโปรสุขสวัสดิ์เนี่ยมีร้านอะไรกันบ้างค่ะ เข้าไปถึงนะคะ เราก็จะเจอร้านนิตยาไก่ย่าง ถัดมาก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะคะสตาร์บัคก็มีค่ะที่นี่นีโอซุกี้ชาบู โอ้โห ถูกใจมาก ร้านแม่สีเรือนต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวไก่ แสนยอด โอ้จะบอกว่าราดหน้าที่ร้านแสนยอดอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เชสเตอร์กิลนะคะ ร้านอาหารทุกร้านจะอยู่บริเวณชั้นหนึ่ง คือเข้าไปถึงก็จะเจอร้านอาหารเลยนะคะ หรือใครอยากจะดื่มเครื่องดื่มกินขนมชิลๆนะคะ ก็มิสมามอนค่ะ ซุ้มอาหารเล็กๆก็มีหลายซุ้มเลย แม่สีเรือนเขายังมีขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมครกด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ จะซื้อกินที่ร้านหรือซื้อใส่กล่องกลับบ้านก็ได้ ขนมครกแม่สีเรือนอร่อยจริงๆ เก็บภาพบรรยากาศร้านอาหารที่อยู่ในโฮมโปรสุขสวัสดิ์มาให้ได้ชมกันนะคะ มีแต่ร้านน่ากินทั้งนั้นเลย แวะมาช้อปปิ้งกันที่โฮมโปรแล้วมากินอาหารอร่อยๆกันค่ะ โฮมโปรสุขสวัสดิ์เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนไปถึง 3 ทุ่มเลยนะคะ มีโอกาสแวะเวียนมานะคะ โฮมโปรสุขสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ